ผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่กลางทะเลเป็นเวลา 3 วัน 3 คืน เมื่อใกล้หมดแรง เธอฉุกคิดได้ว่าจะอยู่รอดได้นานขึ้นอีกหน่อยด้วยการกินหอยทะเล เธอเหลือบมองไปรอบๆ อย่างหวาดระแวง รู้สึกถึงอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ ด้วยความตระหนก เธอจึงยัดเปลือกหอยเข้าปาก แต่กลับพบว่ามันแข็งเกินกว่าจะกัดให้ทะลุได้ จากนั้นเธอก็หยิบเปลือกหอยขึ้นมา และพยายามขูดเอาเนื้อหอยออกมา แต่กลิ่นที่เหม็นเน่าทำให้แทบจะกลืนไม่ลง โชคดีที่มีแอ่งหินเล็ก ๆ ที่ขังน้ำค้างยามเช้าไว้ ซึ่งช่วยให้เธอมีแรงพอที่จะสู้ต่อไปได้ ทันใดนั้น ทะเลก็เริ่มปั่นป่วน มีฉลามตัวหนึ่งกำลังว่ายวนอยู่รอบๆตัวเธอด้วยท่าทีคุกคาม เธอปีนขึ้นไปบนโขดหินและเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของมันอย่างระมัดระวัง แต่แล้วก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเธอเห็นถังน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำ ความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวของเธอ เป็นแผนการที่จะเอาชีวิตรอด เธอใช้ชีพจรของตัวเองจับเวลาว่าฉลามใช้เวลานานแค่ไหน ในการว่ายน้ำวนรอบหนึ่งครั้ง เพื่อคำนวณว่าเธอจะสามารถไปเอาถังน้ำมันได้ทัน ก่อนที่มันจะว่ายกลับมาหรือไม่ หลังจากการคำนวณอย่างรอบคอบ เธอมั่นใจว่าเธอนั้นทำได้ เธอถอดปืนยิงพลุสัญญาณที่รัดอยู่กับขาออกและวางมันลง ทันทีที่ฉลามว่ายออกไปอีกครั้ง เธอก็กระโดดลงไปในน้ำโดยไม่ลังเล แต่เสียงน้ำที่กระเด็นนั้นทำให้ฉลามตกใจ และพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็ว เธอคว้าถังน้ำมันและว่ายกลับมาอย่างสุดกำลัง โดยโชคและความมุ่งมั่น เธอหนีรอดจากฟันอันแหลมคมของมันได้อย่างหวุดหวิด ตอนนี้เธอกำถังน้ำมันไว้ในมือ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สถานการณ์พลิกผันแล้ว เธอเปิดถัง เทน้ำมันลงบนเชือก จากนั้นก็ยัดเชือกกลับเข้าไป โดยปล่อยให้ปลายเชือกส่วนหนึ่งโผล่ออกมาเป็นชนวน เพื่อความแน่ใจ เธอจึงตรวจสอบปืนยิงพลุอีกครั้ง จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการล่อฉลามด้วยเลือดของตัวเอง แต่หลังจากพยายามอยู่หลายครั้ง เธอก็ไม่สามารถกรีดแขนตัวเองให้เป็นแผลได้ เธอจึงคลานไปอีกด้านหนึ่งของโขดหิน หาเปลือกหอยที่คมกว่าเดิม และกรีดลงบนต้นขาของตัวเองด้วยเปลือกหอยนั้น แม้ต้องทนกับความเจ็บปวด เธอห้อยขาที่ได้รับบาดเจ็บลงไปในน้ำ เธอร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่นานเลือดก็ผสมกับน้ำทะเล และฉลามพุ่งเข้าหาเธอเมื่อมันได้กลิ่นคาวเลือด เธอกำปืนยิงพลุไว้แน่น พร้อมสำหรับการโจมตี แต่จู่ๆฉลามก็พุ่งเข้าใส่เธอจากด้านหลังทำให้เธอตกลงไปในน้ำอีกครั้ง โชคดีที่โขดหินอยู่ใกล้ เธอรีบปีนกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ฉลามที่โกรธจัดก็อยู่ข้างหลังเธอแล้ว และอ้าปากอันกว้างของมัน ในจังหวะที่เหมาะเจาะ เธอจับถังน้ำมันแล้วเหวี่ยงถังน้ำมันเข้าปากมันโดยตรง ถังน้ำมันลอยเข้าปากฉลามไป เธอเล็งปืนและยิงปืนยิงพลุออกไปโดนถังน้ำมันนั้น
แรงระเบิดมหาศาลพัดเธอกระเด็นตกลงทะเลอีกครั้ง ขณะที่ฉลามถูกเปลวเพลิงกัดกิน ราวกับถูกย่างทั้งเป็น
หลังจากหนีรอดจากความตายมาอย่างหวุดหวิด ผู้หญิงคนนั้นก็หอบหายใจอย่างแรง ตัวสั่นจากอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่าน ในตอนนั้นเอง เธอเห็นเรือลำหนึ่ง ด้วยความดีใจสุดขีด เธอจึงว่ายไปหามันด้วยสุดใจ